สวัสดีครับ เราลองมาดูในภาคต่อของเรือเบี้ยเทียมกรณีพิเศษ ในเกมจริงอย่างที่กล่าวไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ว่า ขุนดำหนีขึ้นมาตานี้นะครับ ผมก็พลิกขุนขาวมาตานี้แล้วก็เอาชนะไป แต่ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย มันแพ้หมด ถึงแม้เขาจะลงมานี่เขาก็แพ้ ทีนี้เราจะมีวิธีการเอาชนะอย่างไร ดูนะครับ ผม ถ้าเข้ามาอย่างนี้ผมก็จะใช้เรือลำนี้ลุก บังคับขุนเขาเข้าไปจากนั้นเอาเบี้ยหงายตัวเนี้ยขัดอับ ขุนเดินไม่ได้ละสีดำตัดทิ้งนะครับเขาจะเอาเสมอได้ด้วยการทำให้เรา ไล่ไม่ได้หรืออับได้อย่างไร ตอนเนี้ยเรื่องอับเนี่ยเขาลำบากแล้วเขาเหลือเบี้ยคว่ำอย่างที่กล่าวไว้ในเบื้องต้นตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้ว่าการมีเบี้ยคว่ำเหลือใช่ว่าจะเป็น คุณกับเราเสมอไปอาจจะเป็นโทษก็ได้ ทีนี้เพราะฉะนั้นเขาเดินได้แค่เบี้ยคว่ำตัวนี้กับเรือ นะครับ เอากรณีที่ถ้าเดินเรือก่อน ถ้าเดินเรือเนี่ยเดินได้ตาเดียว เดินไปตานี้โดนกินนะ เดินไปตาอื่น เม็ดรุก ถ้าเดินเรือต้องเดินตานี้เท่านั้นรุก เราปิดครับ อันนี้เขาต้องกินลุกละ ไม่อย่างนั้นเราจะเบี้ยหงายลุก เพราะถ้าเกิดเขาเบี้ยมาเราก็จะกินเรือเขา แล้วเขาก็จะมีเบี้ยคว่ำเดินเราก็เดินเรือมาลุก ดังนั้นแต้มนี้ต้องกินลุก กินลุกนะครับ ถ้าเราเอาเบี้ยหงายกินกลับเขาจะหลุดเลย เราเอาขุนกินครับ ฐานทั้งหมดที่ผมทำได้นี่คือมาจากหมากกลทั้งนั้นนะครับ ตามที่อาจารย์นครท่านสอนไว้ เขาต้องมาตานี้แล้วก็เข้าตานี้ เข้ามาตานี้ เราลุกจนพอดิบพอดีเลย นะครับ ทีนี้มันยังมีอีกแยกหนึ่ง ในกรณีนี้ อย่างที่บอกว่ากรณีที่เราลุก นะครับ แล้วเขาลงมา เราลุก เขาขึ้นไปผมเอาเบี้ยหงายขัด เขามีอีกวิธีหนึ่งก็คือเดินเบี้ยคว่ำมาบล็อกเม็ดไว้ก่อน ทีนี้เราจะทำยังไง ง่ายที่สุดของเราครับ เดินเรือกลับมาตานี้ เดินเบี้ยคว่ำโดนเม็ดรุกจน ถ้าเดินเรือล่ะ เดินเรือ มีตานี้ตาเดียว เพราะถ้าเดินเรือไปตาอื่น เราจะเอาเรือลำนี้ลุกจนนะครับเขาก็ต้องมาตานี้ พอมาตานี้ปุ๊บ เราก็กิน เขาก็เดินเบี้ยคว่ำเราก็เลือกเลยครับ ถ้าเดินช้อยนี้ก็อาจจะเอาเรือลุกหรือเอาเม็ดลุกก็ได้นะครับ ชนะเหมือนกัน โอเค นะครับ อันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับ ความจริงแล้วในกรณีที่ ถ้าเป็นรูปนี้ แล้วเขาไม่มี เบี้ยคว่ำอยู่ถามว่าชนะไหมคำตอบชนะแน่นอนครับ ถ้าชำนาญในการไล่ไปกระดานตำแหน่งเรือเบี้ยเทียม อย่างนี้เนี่ย ชนะแน่นอน ชนะยังไง นะครับ ถ้าเกิดเขามาอย่างนี้ ก็คงไม่ต้องพูดถึงเนาะผมพลิกขุนตานี้ ชนะแน่นอน ถ้าเขาลงมาล่ะ เขาลงมาตานี้นะครับอาจจะชนะได้ไหมชนะยังไงเรามาดู ถ้าเขามาตอนนี้ผมลุก เขามาตอนนี้ ผมลุกอีกที มาเขาก็เข้าตอนนี้ ผมเอาเรือมาตอนนี้ เขาทำอะไรไม่ได้ต้องต่อตานี้ใช่ไหมครับต่อตานี้เราก็ลุกลอยจะเอาตาไหนถ้าเราห่วงนักเราก็ลุกตานี้ นะครับ แล้วก็กินหรือว่าเราอยากจะให้เขา ได้นับน้อยๆไปทีนึงเราก็ลุกลอยตานี้ให้เขากิน แล้วเราก็กินตานี้นะครับ ถ้าไล่16ไม่จนก็แสดงว่าพื้นฐานแย่มากนะครับต้องกลับไปฝึกไล่ใหม่โอเคขอบคุณครับทุกท่าน